สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาแนะนำในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ A Series Plus ครับ ตัว A Series Plus เนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์ของบริษัทแดดดีพาวเวอร์กรุ๊ปจำกัดนะครับเป็นรุ่นที่มีหน้าจอเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีการพัฒนาในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์ของแดดดีไปถึงไหนแล้วนะครับในส่วนของอินเวอร์เตอร์ A Series Plus ที่มีหน้าจอเนี่ยนะครับข้อดีของเขาก็คือว่า เราสามารถดูค่าพารามิเตอร์ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้รับแผงได้เยอะนะครับตัวนี้รับโวลต์ได้ถึง 450 โวลต์นะครับ DC นะครับแล้วสามารถเอาไฟของการไฟฟ้าเข้ามา ร่วมใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ทำให้การใช้งานเนี่ยกับงานโครงการประปาหมู่บ้านเองหรือภาคเอกชนเองเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลักการทำงานคร่าวๆของเขากันนะครับตัว A Series Plus ครับเชิญครับ หลักการทำงานนะครับของ A Series Plus นะครับก็ใช้งานง่ายครับใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มากสุดได้ถึง10แผงนะครับตั้งแต่ขนาด340 วัตต์ถึง390 วัตต์เลยนะครับ ต่ออนุกรมกันมานะครับโวลต์สูงสุดที่รับได้450 โวลต์นะครับ ตัวนี้ สามารถใช้ร่วมกับไฟการไฟฟ้าได้มาดูกันนะฮะเดี๋ยวเปิดตู้ให้ดูครับ ตัวนี้เป็นกันฟ้านะครับแล้วก็เบรกเกอร์ DC นะครับตัวนี้เป็นการดูด AC เบรกเกอร์ AC ครับ หลักการใช้งานนะครับเมื่อต่อไฟ DC เข้ามาแล้วบวกเข้าบวกลบเข้าลบเรียบร้อยไฟการไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ต่อสายปั๊มเสร็จเรียบร้อยนะครับ Run Common Start นะครับ Single Phase 3แรงเนี่ยตัวนี้ขับได้สบายๆนะครับ เราสามารถเปิดใช้งานนะครับก็เปิดเบรกเกอร์ DC ก่อน นะครับถ้าจะมีไฟการไฟฟ้าร่วมก็เปิดเบรกเกอร์ AC นะครับถ้าไม่ใช้ไฟการไฟฟ้าร่วมก็ไม่ต้องเปิดนะครับเลยเรามาดูหลักการทำงานของตัว DC ก่อน นะครับก็กดตรงนี้ครับ ค้างไว้5วิ1 2 3 4 5นะครับปล่อยมือนะครับตัวนี้ก็จะทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาดูหน้าจอนะครับว่า ทำงานด้วย DC อย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับ325 โวลต์นะครับ PV เข้ามา 6.4 แอมป์กดเลื่อนลงดูนะครับ P กิจตอนนี้ไม่มีเข้ามานะครับเพราะเรายังไม่เปิดเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอยู่ นะครับ output ออกไปอยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ แล้วก็ตอนนี้รันอยู่ 44 เฮิรตซ์นะครับไม่มีไฟฟ้าร่วม นะครับ นี่ก็เป็นหน้าจอในส่วนของ A Series Plus อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับเรามาดูว่าเราเอา AC เข้าร่วมนะครับเปิด AC เข้าร่วมนะครับ ระบบจะตัดการทำงานไปก่อนนะครับ แล้วก็ จะเข้ามาสู่โหมดไฮบริดนะครับ เดี๋ยวปั๊มก็จะเริ่มกลับมาทำงานใหม่ ตอนนี้ได้ยินเสียง เข้าโหมดไฮบริดแล้วแตกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับAC on แล้วเห็นไหมครับ on เข้าไปแล้วนะครับ output นะครับเฮิร์ตยังไม่ขึ้นนะครับปั๊มยังไม่เริ่มทำงานนะครับรอสักครู่ นะครับ PV นะครับตอนนี้เข้ามา 1,458 วัตต์นะครับ ปั๊มทำงานแล้วนะครับ PV มา 6.8 แอมป์นะครับโวลต์ DC มา 302 นะครับขณะรันลงไปเรื่อยๆนะครับ มาดู AC ครับ AC ตอนนี้ P กิจก็คือ AC นะครับเข้ามา 937 วัตต์ นะครับ AC on อยู่ output ออกไป 10.1 นะครับแล้วก็ 50 เฮิร์ตซ์เห็นไหมครับ พอเรามีไฟฟ้าร่วมเนี่ยมันจะรัน 50 เฮิร์ตซ์เต็ม นะครับ อันนี้คือข้อดีของตัว A Series Plus เราสามารถที่จะดูค่าต่างๆได้นะครับ นะครับ ครับจะเห็นได้ว่าหลักการทำงานของตัว A Series Plus เนี่ยใช้งานง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วก็เวลาจะปิดเครื่องเนี่ยเราก็กดปุ่มนี้ครั้งเดียว นะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะตัดการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเราเปิดทิ้งไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็น auto นะครับจะทำงานเองอัตโนมัติแสงแดดมีเยอะใช้แสงแดดก่อนไฟฟ้าเข้ามาร่วมไปถึงโหมดกลางคืนปุ๊บใช้ไฟการไฟฟ้าเช้ามามีแสงแดดใช้แสงแดดก่อนนะครับไม่พอดึงไฟการไฟฟ้านี่คือหลักการทำงานนะครับของตัว A Series Plus ตอบโจทย์ในส่วนของเกษตรกรแปลงใหญ่ตอบโจทย์ในส่วนของคนที่ต้องการใช้แผ่นเยอะๆนะครับมีแผ่นรุ่นใหม่อยากใช้แผ่นเยอะๆใส่10แผ่นได้ไหมอันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับก็ฝากแนะนำกันไว้นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ